พ่ออาบน้ำไหมเมื่อคืน
โอ้ไม่อาบน้ำ
ไม่อาบพี่
ไม่ได้อาบ
นั่นกินจริงๆด้วยนั่นกิน สวัสดียามเช้าจากดอยหมอกดอกไม้ดอยแม่สลองครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศของที่พักที่นี่กันครับ ตอนเช้าๆอากาศสดชื่นมาก แล้วก็ สังเกตด้านหลังนะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ตรงยอดดอยเนาะเพราะฉะนั้นด้านหลังจะเห็น หมอกค่อนข้างชัดเจนเลยแต่ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเก็บได้ชัดขนาดไหน
ขึ้นไปด้านบนกัน
ไป ชอบตรงนี้ที่นี่อย่างหนึ่งคือแบบ ห้องสะอาดกว้างพอสมควรกว้างเลยแหละเนาะจริงๆแล้วอะ
ใช่
แล้วก็ landscape สวยครับ
อ่ะพ่อกับแม่สวัสดีหน่อย หนาวไหม
โอเคไม่ถึงกับหนาวไม่ถึงกับร้อนอากาศ
ไม่หนาวพ่ออาบน้ำไหมเมื่อคืน
โอ้ไม่อาบน้ำ
ไม่อาบพี่
ไม่ได้อาบ พอล้างแต่ตัวล้างหน้า
ไปเดินไปดูตรงสระว่ายน้ำกัน
โอ้ไม่อาบน้ำ
ด้านนู้นนะครับจะเป็นที่พักของเรานะครับมีสระว่ายน้ำด้วยแต่ก็คงไม่ได้เล่นนะครับอากาศวันนี้ค่อนข้างเย็น แล้วก็ถัดมานะครับที่เห็นเขียวๆด้านหน้าตรงนู้นนะครับตรงนั้นคือจะเป็นไร่ชา แสงกำลังขึ้นเลยไม่แน่ใจนะครับว่าเราสามารถ กล้องสามารถเก็บ บรรยากาศของหมอกได้ขนาดไหนแต่ด้านหน้านู้นครับ ที่อยู่ตรงทิวเขาอ่ะจะเป็นหมอกสวยงามมากเลยครับเป็นทะเลหมอกเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันครับ ตรงด้านนู้นนะครับ ตรงนั้นเขาจะเป็นที่เลี้ยงกวางเดี๋ยวขึ้นไปดูกวางกัน ไปครับเดินไปดูกวางกันครับ อากาศสดชื่นดีครับไม่ถึงกับหนาวมากปีนี้ อากาศไม่หนาวเท่าไหร่เลย ปกติตอนมาครั้งต้องบอกว่าครั้งล่าสุดที่มานะครับก็เมื่อสักประมาณ 2-3 ปีที่แล้วช่วงโควิด ช่วงเปิดประเทศใหม่ๆเลยอากาศเย็นดีครับเย็นกว่านี้เยอะเลย ตอนนั้นมาอุณหภูมิน่าจะอยู่สักประมาณ10องศา แต่วันนี้น่าจะอยู่สักประมาณ 17-18 ได้ครับ ไปเรากำลังจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดู โซนที่เขาเลี้ยงกวางกันนะครับ ตอนนี้ พ่อกำลังเดินนำหน้าเราไปละ นี่ กวาง เห็นไหมอะไรไม่ใช่อาหารแน่แอะจะมากินกล้องเหรอไม่ใช่อาหารสักหน่อย สวัสดีสวัสดี นั่นกินจริงๆด้วยนั่นกินไม่ได้ นะครับทางเดินก็ทำดีนะครับ แล้วก็มีสำหรับผู้สูงอายุก็สามารถเดินขึ้นมาได้นะครับพอผม84แล้ว ก็ยังเดินขึ้นมา ถ่ายรูปกวาง <laughs> พ่อกดถ่ายหรือยังนั่น เปล่าไม่มีอะไรถ่ายเล่นไป น้องกวางฝูงนี้นะครับ สวัสดีสวัสดี อะมีลูกกวางด้วย ไม่ต้องตกใจ เป็นดาราหน้ากล้องหนึ่งวัน กวางน้อย เดินขึ้นไปด้านบนกันหน่อยครับ ตอนนี้ บรรดาน้องกวางก็ กำลังงงเอ๊ะ ตัวอะไรวะเดินขึ้นมา สวัสดีนุช เราก็สวัสดีกวางสวัสดีสวัสดี ตอนนี้เราแวะขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงแถบๆที่เป็นชุมชนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปกินบะหมี่ยูนานกัน
กับเกี๊ยวทอดครับ
กับเกี๊ยวทอด จริงๆวัตถุประสงค์หลักที่เรามาที่ดอยแม่สลองหนึ่งในนั้นเลยเนี่ย
คือกินบะหมี่
ใช่ป่ะงั้นเราลองไปดูร้านบะหมี่กันครับไปเลยครับ เดินไป จากที่เราจอดรถตรงนี้นะครับ จะจอดอยู่ข้างๆตรงข้ามเซเว่นนะครับ แล้วเราก็ต้องเดินลงไปด้านล่าง สักประมาณ 20 เมตรได้มั้งเดี๋ยวเดินลงไปเลยครับไป ร้านบะหมี่จะอยู่ประมาณตรงนั้นนะครับ เดินไปไม่ไกลมาก เห็นป้ายแล้ว บะหมี่เกี๊ยวยูนาน นี่ครับถึงแล้ว
นั่งไหน
นั่งข้างนอกนี่ก็ได้เย็นๆเนาะ
ข้างนอกนะ
โอเคงั้นสั่งเลย สวัสดีครับ เอาบะหมี่ เอาบะหมี่น้ำบะหมี่เกี๊ยวน้ำ พิเศษ2ครับ
เกี๊ยวน้ำ
ครับแล้วก็เอาอะไรเกี๊ยว
เกี๊ยว
เกี๊ยวซาทอด
เกี๊ยวทอดครับ
ครับเกี๊ยวทอดที่หนึ่งครับ
ชุดเล็กชุดใหญ่คะ
ชุดเล็กนี่มีกี่ชิ้นนะครับ
10 ชิ้น
10 ชิ้นชุดใหญ่20เอาชุดใหญ่มีชุดเล็กชุดใหญ่
เอ้ยชุดเล็กก็ได้10 ชิ้น10 ชิ้นใช่ไหมเออเล็กก็พอ
เล็กแล้วกันครับ ร้อย ตอนนี้เราได้บะหมี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้เป็นน้ำพริกอ่องนะคะ ชอบเผ็ดก็เติมได้เลยค่ะ ชิมก่อนค่อยปรุงนะคะ
อ๋อครับปกติก็คือใส่มาในนี้เลยเหรอครับ
ไม่จ่ายที่เป็นใส่ในนี่ละค่ะแต่ว่าถ้าไม่ชอบเผ็ดก็คือไม่ต้องใส่เลยค่ะ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ รสชาติดีเดี๋ยวลองเติมน้ำพริกไปสักนิดนึงนะครับ หอมมาก อร่อยครับขอตัวไปกินก่อนแล้วครับ
เหนียวมาก ไปกินกัน อืม อร่อย กินแล้วครับ
อ่ะเกี๊ยวมาแล้วพี่แอง
อืม
เกี๊ยวมาเสิร์ฟพอดีเลย อืม
เอาชิมก่อนเลย อืม
รสชาติดีเหมือนเดิม แนะนำครับร้านนี้ถ้าเกิดว่ามาดอยแม่สลองต้องแวะให้ได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆไปกินกันแล้วครับ หมดไปอย่างรวดเร็วครับ แต่เรายังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองไปชิมบุฟเฟ่ต่อที่โรงแรมที่เราพักกันนะครับอันนี้มาเป็นออเดิร์ฟป่ะเดี๋ยวเราไปที่โรงแรมกันต่อครับไปเลยครับ
อ้าวเป็นกล้องเหรอ เป็นวิดีโอ
ไป เราเดินกลับรถกันพี่แอง ไปกันไปเลย เดี๋ยวได้ไป กินบุฟเฟ่ต่อที่โรงแรม ชอบแถวนี้อีกอย่างหนึ่งนะตรงที่แบบฝาผนังของบ้านเขาแบบทำเป็น ลายอย่างเงี้ยเนาะพี่แองเนาะ จิตรกรรมฝาผนังก็สวยดีนะ
กราฟฟิตี้
กราฟฟิตี้ พอดีเลยกินบะหมี่เสร็จเดินกลับมาที่จอดรถหิวใหม่พอดี น่าเสียดายเมื่อวานเราไม่ได้มาเดินในนี่เนาะพี่แองไอ้ถนนวัฒนธรรมเนี่ย นั่นน่ะสิ เมื่อวานผ่านแต่ไม่เห็น นี่พ่อกับแม่ครับพี่แองนั่งกินข้าวต่ออีกแล้ว ก็เรียบๆครับมีผลไม้ มีไข่ มีแฮมมีไส้กรอกมีผัด มีนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย นี่ก็ผัดก๋วยเตี๋ยว ขนมปัง แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมจีนนะครับ แล้วก็มีกาแฟครับ มาขอตัวไปกินต่อครับ เดี๋ยวเขาไปเดินดูของฝากกันครับ อันนี้จะเป็นชา อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มี ชาเส้นอู่หลง นี่ไงไหมตรงนี้มันก็จะมีชาหลายๆแบบ เขามีให้ชิมด้วยนะถ้าเกิดแบบว่าอยากจะลองซื้อแต่ลองเดินดูก่อนก็ได้ อันนี้เหมือนอะไรอ่ะเหมือนชากุหลาบป่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันตรงแถวถนนคนเดินด้านบนดอยแม่สลองกันอีกรอบนะครับยังไงวันนี้ผมขอจบทริปดอยแม่สลองจากจุดนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นๆเก็บบรรยากาศกันแล้วก็เดี๋ยว จุดหมายต่อไปของเราคือดอยช้างนะครับนั้นวันนี้ขอจบดอยแม่สลองตรงนี้เลยครับป่ะไปเดินเล่นกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ